สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ คนที่เกิดเดือนตุลาคมนะคะ ใครที่เกิดราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ ปักหลังเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มจากการงานนะคะ ขอครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยชาวราศีตุลด้วยนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักหลังนี้นะคะ การงานนะคะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะในใครหลายๆคนจะมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรที่จะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปมันแตกต่างจากที่เคยเป็นหรือว่าเราอาจจะต้องขยับขยายไปทำตำแหน่งที่ไม่เคยทำการเลื่อนตำแหน่งไปอยู่ระดับที่สูงขึ้นนะคะไปอยู่ในที่ที่ไม่เคยอยู่ก็เป็นไปได้นะคะถ้าคุณอยู่ในโลกออนไลน์นะคะมีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงมีเกณฑ์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเหมือนแบบก้าวข้ามไปอีกระดับหนึ่งนะคะเกณฑ์การเดินทางโดดเด่นด้วยเดินทางไกลเดินทางต่างประเทศหรือว่าเกี่ยวกับการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็ <coughs> ช่วงนี้มันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าคุณอยากได้สิ่งใดขอให้คุณพูดออกไปร้องขอออกไปอยากเปลี่ยนตำแหน่งก็พูดออกไปนะคะบางครั้งบางอย่างเนี่ย มันต้องร้องขอ ในใครหลายๆคนนี่อาจจะไปมีการไปบนบานศาลกล่าวไปขอพรเพื่อให้ได้ตำแหน่งเพื่อให้ได้งานเพื่อให้มีการเดินทางเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงได้เลยทีเดียวนะคะส่วนคนที่รองานอยู่นะคะก็มีเกณฑ์จะได้งานแต่ว่าต้องเผื่อใจทำใจไว้ด้วยนะคะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไอ้สิ่งที่เราคาดหวังไว้ว่าจะได้ก็ไม่ได้ซะอย่างนั้นไอ้สิ่งที่เราคาดว่าจะไม่ได้ก็ได้กลับมาซะอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าอะไรอะไรมันดูเปลี่ยนแปลงไปหมดหรือแม้แต่คนที่ ทำงานอยู่แล้วอะดูมันเหมือนแบบ มันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ในหน้างานนั้นมันรู้สึกว่า มันไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้อยู่ตลอดเวลาในช่วงปักหลังเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็ขอให้คุณนะคะปรับทัศนคติขอให้คุณมีความหนักแน่นมั่นคงนะคะใช้เหตุและผลหรือว่า ค่อยๆจัดการไปใน เขาเรียกว่าจัดการสถานการณ์ปัญหาเฉพาะหน้าใช้เหตุและผลใช้การสุขุมรอบคอบนะคะช่วงนี้คุณจะเป็นที่น่าเคารพนะคะจะรู้สึกเหมือนเราเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือใน ในใครหลายๆคนนะคะคนรอบข้างของคุณอ่ะเขารู้สึกว่าคุณดูเป็นผู้ใหญ่น่าเคารพแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์มีชื่อเสียงขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะไพ่ใต้สำรับระมัดระวังนิดนึงนะคะการโดนหลอกการโดนโกงหรือว่าระมัดระวังนิดนึงช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากทำอะไรเนี่ยอย่ามีหุ้นส่วนนะคะเพราะจะนำมาซึ่งการทะเลาะวิวาทหรือการขัดแย้งกันได้ในอนาคตนะคะอันนี้ให้ระมัดระวังนะคะระมัดระวังอารมณ์นิดนึงเนาะเพราะว่าอารมณ์เราอ่ะบางทีมันขึ้นขึ้นลงลงมันก็ทำให้คนรอบข้างเขารู้สึกไม่ดีได้กับอารมณ์ของเรานะคะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันก็ทำให้คนรอบข้างเขาไม่ชอบเราหรือพูดถึงเราไปในทิศทางที่ไม่ดีนะคะอันนี้ให้ระวังนะคะบางคนก็รู้สึกเหมือนแบบ รู้สึกแบบเบิร์นเอาท์อ่ะมันท้อมันเหนื่อยมันล้าก็เป็นไปได้ด้วยเพราะฉะนั้นนะคะก็ ทำเขาเรียกว่า ต้องปรับที่จิตใจเราอ่ะ ถ้าเรามีสมาธิดีนะคะ คิดดี มันก็จะดึงดูด energy ดีๆในการหน้าที่ทำงานให้เรามีพลังเพื่อที่จะทำงานให้เรามีพลังมีแรงบันดาลใจนะคะก็สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองก็ดีนะคะ ต่อไปเรามาดูการเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรชาวราศีตุล ขอครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยชาวราศีตุลด้วยนะคะ ชาวราศีตุล การเงิน ไพ่ใบแรกพระอาทิตย์ไพ่ใบที่2ไก่ทองปรับชาละวันและไพ่ใบที่3โมลา ไพ่ใบที่3โมลานะคะเป็นไพ่ขึ้นมาตอกย้ำที่บอกเมื่อกี้นะคะเกี่ยวกับหน้าที่การงานมันก็ส่งผลมาถึงการเงินด้วยนะคะช่วงปักหลังเดือนกับเดือนพฤศจิกายนนะคะ การเงินอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะก็ระมัดระวัง การโดนขโมยการ ไม่คืนเงินนะคะการทรัพย์สินสูญหายอันนี้ให้ระมัดระวังนะคะแล้วก็อย่าไปให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันใครในช่วง ปักหลังนี้นะคะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะใช้เงินหรูหราสักหน่อยนะคะเพราะว่า มันเป็นไพ่พระอาทิตย์เนาะความหรูหราความอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะมือเติบไปสักหน่อยในช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะคะเดี๋ยวเงินมันจะมีความวิตกกังวลขึ้นมาได้นะคะ ส่วนการเงินที่จะได้มานั้นมันจะได้มาจากความรู้ความสามารถของคุณได้มาจากแรงงานแรงกายนะคะ เหนื่อยสักหน่อยเหงื่อไม่ตกเงินไม่มาเพราะฉะนั้นก็ขยันและอดทนแล้วเงินจะมาเงินเข้าแน่นอนไพ่พระอาทิตย์นะคะจะมีโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆช่องทางทางการเงินใหม่ๆเข้ามานะคะ ประมาณนี้นะคะเข้ามาแน่นอนนะคะอย่างไรแล้วคุณก็ได้รับชัยชนะแต่ก็ระมัดระวังเนาะอย่าให้ใครมายืมเงินหรือว่าอย่าไปค้ำประกันใครหรือว่าอย่ามีหุ้นส่วนในช่วงนี้นะคะพลังแผงสอนไพ่ใต้สำรับนะคะเป็นไพ่ของการเงินที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณมีความชัดเจนนะคะมี เป้าหมายทางการเงิน ถ้าอยากเก็บเงินได้เท่าไหร่ ก็ขอให้คุณยึดมั่นในเป้าหมายคุณ การใช้เงินออกไปนั้นจะได้คิดเยอะๆนะคะ ก่อนใช้เงินสาธุนะคะ ก็ขอให้คุณสร้างเป้าหมายของคุณในการเงินนะคะ เวลาที่คนเรามีเป้าหมายว่าเราอยากได้อะไรหรือว่าอยากทำอะไรอ่ะเราจะสามารถเก็บเงินได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีแรงบันดาลใจหรือว่าไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเลยอ่ะอาจจะใช้เงินแบบ ก็มีเงินก็ใช้ไปอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็สร้างเป้าหมายสร้างแรงบันดาลใจ ว่าเราอยากเก็บเงินเพื่ออะไรหรือเราอยากได้อะไร อันนี้จะดีนะคะ ต่อไปทีนี้เรามาดูความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีตุล ไพ่ขึ้นซ้ำนะคะไพ่พระอาทิตย์คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ความรักน่าจะมีการแตกต่างนะคะอาจจะมีภาวะของการต้องแยกกันอยู่ด้วย ภาระหน้าที่หรือว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะมันก็เลยรู้สึกปวดหัววุ่นวายใจความเศร้าความเครียดขึ้นมาได้นะคะแต่ก็ขอให้คุณมั่นอกมั่นใจในความสัมพันธ์นะคะเพราะว่ามันน่าจะเป็นการที่แบบห่างไกลในช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือในใครบางคนน่าจะมีการเริ่มต้น ชีวิตใหม่กับความรักความสัมพันธ์เพราะว่าบางทีถ้าเรายึดติดกับอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะมันก็ยากที่จะไปต่อนะคะเพราะฉะนั้นก็คุณอาจจะหลุดพ้นก็เป็นไปได้นะคะที่แบบ ขอให้ คือแบบเหมือนรู้สึกว่าขอเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วกันขอก้าวออกมาจากสิ่งที่มันไม่สามารถเป็นไปได้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดอาจจะมีการแบบรักทางไกลรักออนไลน์คนที่ต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะก็เป็นไปได้เป็นการเริ่มต้นความรักใหม่ๆการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆนะคะแต่ก็ขอให้คุณเผื่อใจไว้ด้วยนะคะความแตกต่างของคุณมันก็นำมาซึ่งความวุ่นวายใจได้เหมือนกันนะคะสาธุนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ